นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความหัวข้อ #ทักษิณและเพื่อไทยจิตใจเดียวกันโดยมีเนื้อหาระบุว่า 15 ตุลาคมพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีผู้ต้องหาคดีตากใบในสมัยที่เป็นแม่ทัพภาค 4 ทำหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยพยายามปัดความรับผิดชอบเพราะถือว่าลาออกไปแล้ว แม้พลเอกพิสารจะลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วแต่เพื่อไทยก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ไม่เพียงแต่เขาเป็นสสในพรรคและพวกท่านเป็นรัฐบาลที่ต้องรักษากฎหมาย ที่สำคัญคดีนี้เกิดขึ้นในสมัยนายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยโดยสำนึกสามัญของคนทั่วไปการเสียชีวิตของประชาชนรวมแล้ว 85 คนในเหตุการณ์เดียวไม่ควรจะเกิดในสมัยรัฐบาลที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งนี่ยังไม่นับรวมเหตุการณ์กรือเซะอีก 105 ชีวิตในช่วงเวลาปีเดียวกันผมจำได้ว่าเหตุการณ์ตากใบนายทักษิณเคยออกมาพูดในทำนองขอโทษในช่วงปี 2565 แต่ก็พยายามโยงความผิดไปให้ทหาร หลังจากที่ผมออกจากประเทศไทยไปแล้วมีโอกาสเจอตำรวจสันติบาลของมาเลเซียที่ประเทศเยอรมนีเขาเล่าว่าตอนแรกมาเลเซียก็โกรธผมคนมุสลิมก็โกรธผมนึกว่าผมเป็นคนที่รังเกียจและทำร้ายมุสลิมตอนหลังมาเขาพบว่าเป็นการกระทำของทหารที่วางแผนจะไม่เอาผมตอนหลังมาทางมาเลเซียจึงไม่โกรธอะไรผมจึงเป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ผมฟังเหตุการณ์ที่เอาคนไปซ้อนกันเป็นเรื่องที่สั่งการโดยทหารและพาคนเหล่านี้ไปค่ายทหารซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งอะไรยังไงตัดตอนตั้งแต่สลายการชุมนุมที่หน้าโรงพักตากใบหลังจากนั้นเป็นเรื่องที่ทหารรับช่วงไป ผมไม่รู้เรื่องแล้วผมรู้แค่คนจะบุกเข้าไปเอาคน6คนในโรงพักมีการสลายการชุมนุมมีการใช้ปืนฉีดน้ำมีการยิงกันนิดหน่อยหลังจากนั้นผมไม่รู้เรื่องแล้ว คุณทักษิณจะรู้เรื่องหรือไม่แต่คุณต้องรับผิดชอบในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องเสียชีวิตมากขนาดนั้นผมไม่แน่ใจว่าตำรวจสันติบาลมาเลเซียคนนั้นรู้ไหมว่าทหารที่วางแผนไม่เอาทักษิณนอกจากนี้คดีตากใบแล้วเขายังได้เป็นสสของพรรคเพื่อไทยด้วยสรุปแล้วทักษิณและเพื่อไทยจิตใจเดียวกันปัดความรับผิดชอบ